เจาะลึก 8 ฟีเจอร์ใน Windows 11 ที่ควรรู้ ถ้าพูดถึง Windows 11 นะคะครีมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะทราบกันนะคะ ว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปกว่าเดิมเยอะมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งครีมเคยพูดถึงสิ่งที่เพื่อน ๆ ควรรู้ก่อนจะทำการติดตั้ง Windows 11 กันไปแล้ว ซึ่งสำคัญมาก ๆ นะ ใครที่ยังไม่ดูสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ มาในคลิปนี้ค่ะครีมจะมาเจาะลึกฟีเจอร์ต่าง ๆ นะคะ ที่เขาออกแบบมาใหม่ใน Windows 11 ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานให้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็จะน่าใช้สุด ๆ เลยแหละ ว่าแต่จะมีอะไรบ้างได้พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ฟีเจอร์แรกนะคะก็คือดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ พอเราเปิดเครื่องมาเนี่ยก็จะเจอกับดีไซน์ใหม่ที่เรียกได้ว่าออกแบบมาใหม่หมดเลย มาพร้อมกับ wallpaper ใหม่ที่ชื่อว่า Boom นะคะ ซึ่งเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับ Windows อื่นๆด้วยค่ะ และเพื่อนๆนะคะยังสามารถที่จะปรับแต่งโหมดต่างๆของธีมได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่ Setting Personalization นะคะ จากนั้นจะปรับให้เป็น Light Mode หรือว่า Dark Mode ก็ได้ตามความสะดวกของเพื่อนๆเลย ซึ่งไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปโหลดเพิ่มเติมได้ที่ Microsoft Store ค่ะ ในส่วนของการใช้งานโดยรวมแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายเหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนของ Start Menu จะถูกย้ายมาอยู่ตรงกลางเลยค่ะทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น อารมณ์เหมือนกับว่าเราใช้งานสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฟีเจอร์สำหรับการแคปหน้าจอนั่นเองค่ะ ซึ่งใครที่แคปหน้าจอบ่อยๆนะคะ น่าจะชอบนะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะแคปหน้าจอได้ง่ายๆค่ะด้วย Snipping Tool นั่นเอง ใครที่เป็นสายแคปหน้าจอหรือว่าชอบเซฟภาพหน้าจอเก็บไว้น่าจะชอบกันนะคะ การแคปก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่มคีย์ลัดนะคะ นั่นก็คือ Windows Shift แล้วก็ S ค่ะบนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้ด้วยนะ จะแคปแค่บางส่วนหรือว่าทั้งหมดของหน้าจอค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแคปภาพหน้าจอได้ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ และเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าจะเลือกแค่บางส่วนหรือว่าจะแคปทั้งภาพหน้าจอ ต่อมานะคะก็คือ widget นั่นเองค่ะสำหรับฟีเจอร์นี้คิมบอกได้เลยนะคะ ว่าออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานอย่างเราๆมากๆเลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะจะสามารถเข้าถึงตารางงาน อุณหภูมิ สภาพอากาศ การจราจร หรือแม้แต่ผลกีฬาและข่าวสารต่างๆ ที่เพื่อนๆสนใจฟีเจอร์ widget เนี่ยจะรวมทุกอย่างมาให้หมดแล้วค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่ม Windows W ค่ะ หรือว่ากดคลิกที่สัญลักษณ์อุณหภูมินะคะ ที่มุมด้านล่างของ taskbar ในส่วนของการแบ่งพื้นที่หน้าจอนะคะ ฟีเจอร์นี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรานะคะสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น พอสามารถแบ่งหน้าจอได้แบบ multitasking เลยค่ะ ไม่ว่าใครจะทำงานดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงไปพร้อมๆกันก็สามารถทำได้ เพราะว่าสามารถแบ่งหน้าจอได้หลายรูปแบบ และแน่นอนนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะจัดวางตามตำแหน่งที่เพื่อนๆต้องการได้เลยค่ะ เพียงแค่เอา cursor นะคะไปวางที่ปุ่ม minimize ค่ะ บริเวณขวาบนข้างปุ่มกากบาทนะคะ จากนั้นเนี่ยก็สามารถปรับแต่งหน้าจอได้แบบที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ และอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะที่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจพิมพ์แบบครีมเพื่อนๆเคยเป็นกันไหมคะ บางทีเราขี้เกียจพิมพ์อะไรที่มันยาวๆ หรือว่าไม่สะดวกพิมพ์ในตอนนั้น ตอนนี้ไม่เป็นปัญหาแล้วค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆกดปุ่ม Windows H แล้วก็พูดนะคะ จากนั้น Windows Voice Typing จะทำการพิมพ์ให้เพื่อนๆทันทีเลยค่ะ เรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วแถมยังแม่นยำมากๆ ที่สำคัญรองรับภาษาไทยอีกด้วยนะคะ แต่ครีมขอบอก trick นิดนึงนะคะ ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้ฟีเจอร์นี้เป็นแบบภาษาไทย เพื่อนๆจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเมนูการพิมพ์บนแป้นคีย์บอร์ดให้เป็นภาษาไทยก่อนค่ะ จากนั้น Windows นะคะจะทำการพิมพ์ภาษาไทยให้เพื่อนๆแบบอัตโนมัติและก็แม่นยำด้วยค่ะ ในส่วนของ Microsoft Store ใน Windows 11 นะคะ ก็เรียกได้ว่ามีแอปให้ดาวน์โหลดใช้งานเยอะมากๆเลยค่ะ สามารถติดตั้งได้ง่ายที่สำคัญเนี่ยมีการตรวจสอบความปลอดภัยเหมือนกับสมาร์ทโฟนเลยนะคะ ใครที่เป็นสาย Social Entertainment จะเล่นเกมหรือว่าทำงานต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Microsoft Store ค่ะ ถ้าพูดถึงการค้นหาข้อมูลหรือว่าโปรแกรมต่างๆ เพื่อนๆ ก็สามารถที่จะค้นหาได้อย่างรวดเร็วด้วย Universal Search นั่นเองค่ะ ก็คือเพื่อนๆ คลิกไปที่ไอคอน Start นะคะ จากนั้นก็เริ่มพิมพ์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแอปโปรแกรมไฟล์งานต่างๆนะคะ การตั้งค่าหรือแม้แต่ข้อมูลออนไลน์ Universal Search เนี่ยจัดให้ค่ะ เพราะบางทีก็มีนะคะ ถ้าเราเก็บพวกไฟล์รูปไฟล์วิดีโอไฟล์งานต่างๆ เยอะในคอมเราเนี่ย บางทีโฟลเดอร์มันก็ทับโฟลเดอร์ บางทีเนี่ยก็หาไม่เจอใช่ไหมเพียงแค่เราค้นหา keyword หลักๆนะคะ จากนั้นเนี่ย Windows จะทำการค้นหาให้เราแบบอัตโนมัติเลยก็เรียกได้ว่าสะดวกและก็รวดเร็วมากๆค่ะ และในส่วนสุดท้ายของ Windows 11 นะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ อีกหลายอย่างเลยนะที่น่าสนใจ เพื่อนๆ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านโปรแกรมทิปนั่นเอง คิมได้ลองใช้แล้วนะ ก็เรียกได้ว่ามีฟีเจอร์หลายฟีเจอร์เลยนะคะ ที่เขาอัปเดตมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยจะทำให้การใช้งาน Windows ของเพื่อนๆ ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ กับ 8 ฟีเจอร์ที่มาพร้อมกับ Windows 11 นะคะ ซึ่งคิมบอกได้เลยนะคะ ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยจะทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และในส่วนของดีไซน์โดยรวมของเขานะคะ จะมีความน่ารัก มีความสดใส และก็น่าใช้สุดๆ เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่อัพคิมขอแนะนำไปอัพเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์ IT นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เซ็ตอุปกรณ์ gaming gear หรือว่า gadget ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ